สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจนาชาคิยานุกูล ตอนนี้ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ชั้นปีที่สองค่ะ คณะวิทยคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุโทรทัศน์ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการแต่งตัวให้กับสุนัขแบบเก๋ๆนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสุนัขที่เรานำมาวันนี้นะคะ เป็นพันธุ์ชิสุชื่อว่าถุงทองนะคะ เรามาดูวิธีการแต่งตัวให้กับสุนัขดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องหวีผมให้สุนัขก่อนนะคะ แต่ว่าต้องหวีไปในทางทิศทิศทางของขนมันนะคะ ห้ามหวีคือหวีย้อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนพันกันได้นะคะ นี่คือชุดของเจ้าถุงทองนะคะ สวยไหมคะ เรามาเริ่มการแต่งตัวสุนัขกันดีกว่าเลยแหมถุงทองนี่ช่างน่ารักจริงๆเลยนะคะ นั่งนิ่งๆด้วยไม่ดื้อด้วยนะคะ
ต่อไปเราจะเริ่มด้วยวิธีมัดผมนะคะ
นั่งนิ่งมากเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบว่าแต่งตัวให้สุนัขแบบเก๋ๆแบบสบายๆเรียบง่ายไม่ต้องไปที่ร้านเลยนะคะ อืม สวยไหมคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การแต่งตัวให้กับสุนัขแบบเก๋ๆนะคะ แบบง่ายๆมากค่ะ แล้ววันนี้ฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ